คนดังมาเยือนครับวันนี้ ถึงเมืองอากาศเลย ข้ามภูข้ามผามาแต่นู่นเลย บุรีรัมย์ มาไกลครับ มาถ่ายคลิป เอ้ยมีสิบล้อมาด้วยวันนี้ สิบล้อนี่มาเอาลูกรัง รังน่าจะไปปิดนานนะ นี่ ตักใส่สิบล้อครับ สิบล้อมาวิ่งด้วยวันนี้ ก็ขั้นตอนการลอกนาก็ไม่มีอะไรมากครับ ขุดดินหน้าออกลอกดินหน้าออก เหลือแค่ดินแดงๆนะ ตัก มาลูกพี่มา
อ๋อเห็นวิ่งไปนู่นอีกเนี่ย
ครับเขาไปลงหน้างานเขาไม่ไปปกหน้าเขาถมที่
ตักลูกลังครับใส่สิบล้อครับ
หวานหวานเลย
ผมรอวิ่งลืมเลย
ฮะ
ผมรอวิ่งลืมเลย
ไกลครับ <laughs> เที่ยวหนึ่งสามสิบนาทีได้
อืม อันนี้ตักข้างล่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตักแล้วก็เอาหน้าดินโปะไว้เหรอ
เอาหน้าดินกบไว้เอาหน้าดินเดิมกบไว้
เอาแล้วรถเกี่ยวลงไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่แถวนี้เขาไม่ได้อันนี้เด้เขาก่อนจะ ก่อนใจมาเกี่ยวเนี่ยเขาจะเอาน้ำออกให้หมดเลย
อ๋อ
มันไม่เหมือนนาดินทรายไงที่ลอกออกแล้วมันจะลงไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันข้างล่างยังไงมันก็แข็งอยู่แล้ว นะ
ก็เดินไป
โอ้ยโอ้ยสายฝุ่นนะสายฝุ่น แม็กทอล์กตัวแรง คือวิ่งดินหน้าถมที่อ่ะเคยเห็นเปล่า <laughs> โซนนี้มีแต่ลูกรังแล้วสั่งดินหน้าหน้าดิน ก็เลยเป็นแบบนี้ ฝุ่นนะฝุ่นทั้งนั้นใครไม่มีแอร์นี่ลำบากหน่อย ลมก็ไม่นิ่งเลยครับลม ไป มามากันติดติด เช็ดอยู่ตลอด <laughs> มีเช็ดไม่ได้เปื้อน สุดหล่อครับสุดหล่อของทีมงานครับ ห้องเขียว
ได้ได้
นี่แหละคนดังอ่ะ <laughs> อ่า หนักเป็นโกนเนาะไม่นี่
เออตัวกับตัวจะสุด
อืมว่าบท
ว่าป่าเห็นลักเก็บเลย ไม่ได้ป่าตัวไว้เลย
บ่อยากขักปานใด ใส่ประโยชน์ได้หน่อย
เออ โกนนะ ว่าเขาเผาให้หินเนี่ยไปเห็นลักเก็บ
อืม
ตัวละหกตัว ทอดละหกตัว เห็นน้อยแล้วเขาที่บทมันแล้วบททน
แล้วบ่ว่าแล้ว
ไม่ไม่ปรุงนะเจ้าว่าทนอยู่ได้นี่อันนี้เราไปเป็นยังไง
อืม เออ
ไปลงเขาคือไม่ถาศาสนา
โว้ยดอนโพ
เขาจะตั้งเอาไปทมหน่อยนี้
เออเอาไปถม
เพราะจะถาศาสนาเนาะ พ่อแม่เขาบ่ต้องการให้เขาต้องการมีหินนะ
<laughs>
เขาจะเอาศาสนาไปทมขึ้นนี่
แม่น
แล้วเขาไปเขาไป
เอาไปถมสวนปะ
เอ๊ะ
อืม ไป โรโบคอป ซี เอช เค คันนี้เสียงหวานๆครับคันนี้ ฝุ่น อันนี้ที่เสร็จไปแล้วเดี๋ยวน่าจะเอา มาปรับแต่งให้มันเสมอ
ปล่อยเด้อตัวทำมันมาบ้านเด้อเด้ออย่างเงี้ย
ครับครับ
ย่านมอมันเด้อออก
ได้ได้
เมื่อข้าวดีนะอย่าข้าวดีกันนะ
ไป
นานมาเนาะผมเห็นเรือ เจอช่องยูทูบเนาะ เห็นเห็นรถกวาดกวนลงไปมันแคบแท้ว่ะ
เอาคำแต่ขับรถอยู่โกดังนั่นเลยเนาะ
สวัสดีครับ
มามาจอดอยู่มอง
ตอนเราแซงรถพ่วงพอดี
ครับโอ้ นั่นน็อตหลุดหรือเปล่านะเสียง
ท่อดัง ท่อดัง น็อตน็อต
ท่อดังท่อดัง
ไปแล้วไปนั่งแม็กทอล์กแล้ว <laughs> ฟุ้นว่ะดิ <laughs> โอ้ย <laughs> ไป อ๋อตกลงกันเราเด้ใครจะไปก่อนเนี่ย ไปไปมามามา
ไปไปไปก่อนไป
<laughs> ออกค่ายหมู เป็นตาลุโตน <laughs> ไปแล้ว
นี่พระเอกของเราอยู่
ปิดดังไว้ปิดดังไว้ <laughs> นี่ครับ